เช็คเช็ค โอเค วันนี้จะมาชิมนะครับ ขนมพื้นเมืองนะครับ ขนาดใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าเด็กอีก แนะนำตัวก่อนชื่อน้องอะไร
น้องม่อนค่ะ
น้องอะไร
น้องม่วนครับ
อันนี้รู้จักไหมครับ ขนมอะไร
ไม่รู้จักครับ
เขาเรียกว่าข้าวแคบ เอ๊ะ หรือข้าวควบ ต้องไปหาคำตอบกันดูใน Google นะครับ อันนี้มีขายตามตลาดนะครับ โดยเฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่จะมีขายเยอะมากนะครับน้องม่อนช่วยถือไมค์ก่อน เดี๋ยวเราจะมาแกะนะครับ แกะชิมกันนะครับ โดยเราจะแบ่งกันชิมคนละครึ่ง กินหมดไหมครับ
ไม่หมดค่ะ
โอ้ตาย ให้หมดแล้วใครกิน นี่ใหญ่มาก ใหญ่เวอร์อ่ะเปลี่ยนที่นั่งกันให้น้องม่อนกับน้องม่วนมานั่ง น้องม่วนมานั่งตรงกลาง มาเลยครับ น้องม่วนนั่งตรงกลางเลยครับ พร้อมไหมพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ พร้อมค่ะ
ให้เจ้าเลือกระหว่าง <laughs> กลับไปนอนที่บ้านกับกินข้าวแคบเจ้าจะเลือกอะไร
กินข้าวแคบ
โอเคอ้าวกิน ช่วย <laughs> กินเลยทั้งสองคนเลย อร่อยไหมครับเดี๋ยวพ่อช่วยกินฟังเสียง ฟังเสียง รสชาติจริงๆอร่อยนะครับ เพราะว่ามีความหวานด้วย
หวานนิด
กับความกรอบอ่ะกินเลย กินเยอะๆเลย กินเลย <laughs> กินแล้วมันอยากกินน้ำใช่ไหมใหญ่มากเอาช่วยกันกินให้หมดกินให้หมดอ่ะไมโครโฟนกินเลย ไม่กินให้เสียงเข้าใหม่ กินเลยกินลูกกินอะไรไม่ต้องถือพ่อถือเองแข่งกันแข่งกันกินกินหมดไหมโอ้ยตก <laughs> ถือไม้พ่อหน่อยถือไม้พ่อหน่อยเดี๋ยวพ่อกิน ดู
โว้โอ้
มาใกล้ๆต้องเอาจุ่มนมจิ้มนมนะฟังเสียงฟังเสียงของของมัน
มันดูกันดูปากมัน
อื
ขอลุกขึ้นก่อน
ร้อน
ร้อน
ดู
ร้อน
ถือเอง
หัวแข็ง
เอาจานบินพ่อร้อนโอ้ยตกแล้วไอ้มันถือเลยถ้ากินไม่หมดเอาเป็นจานบินได้ด้วยนะฮะแต่อย่าร่อนจริงนะเพราะว่าไม่เอากับข้าวของกินมาเล่นอย่างนี้เนาะโอเค
โอ้
กินแล้ว ถือแล้ว เดี๋ยวพ่อขอ เลอะเทอะหมดแล้ว ต้องกินกับน้ำใช่ไหม มันมีน้ำด้วย เอาให้หมดเลยครับ เอาให้หมดเลย อ่ะ พี่ม่อนกิน กรอบมาก ตกเต็มเลย ฮ่า แป้งกรอบๆ นะครับ มันมีความหวานด้วย
<laughs>
เด็กๆ ไม่ควรทำเป็นตัวอย่างนะ กินเลอะเทอะอย่างนี้ เมื่อเรากินนอกบ้านใช่ไหม มันอย่าแหย่เล่นลูก
จิ้ม
เอาดีไป
งู
นั่งก่อนลูก
ว่าอันนี้แปลกมากเลย
ไมโครโฟน
ไม่ว่าจะส้มกินจะส้มจม
เนี่ยอาหารไง รายการอาหารใช่ไมโครโฟนแบบนี้ หมดไหม หมดไหม
หมด นี่รู้ว่าไอ้แค่ โอ้ย อีมัน
อย่าเล่นกัน เอาปิดรายการแล้ว ก็ลองไปหากินดูนะครับ มีขายตามตลาดทั่วๆ ไปนะครับ ชื่อของเขาคือ เอ้ย อย่าตีกัน <laughs> ชื่อของเขาคือข้าวแคบ ถ้าจำไม่ผิดคือข้าวแคบนะครับ หวานนะ เป็นขนมนะครับ อ่ะ ลาเพื่อนๆ ก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บาย ปิดคลิป